ไม่เข้มฮะ โอ้ยดูนั่น พากันมากัดหนูในกับโอ้ยตาย อืม นี่ครับ อืม ตัวใหญ่ครับ โดนกัดไม่ตายแล้วหมามาซ้ำครับ ตัวใหญ่ ครับสวัสดีครับ เช้านี้อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ครับเดี๋ยวเช้านี้มาเก็บกับครับ <laughs> ดักหลายวันเลยครับ ครับเราลองพักนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเก็บ ไปดักบอนอื่นนะครับ เพราะตรงนี้ดักหลายวันแล้วครับ ดักเป็นอาทิตย์แล้วครับ วันนี้มาพักกับครับมาเก็บกับครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีตั๋วไหมครับ วันนี้ครับ เก็บกับกลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวไปดักวันใหม่ครับ เหลือก็เหลือน้อยแล้วครับหนูครับพอมันได้ไปมากแล้วนะครับ <laughs> ไปครับไปเก็บกันเลยครับ ครับวันนี้อากาศเย็นนะครับ วันนี้เก็บครับ เก็บขั้นแรกเลยครับ อันนี้ ไม่มี เก็บเลยครับ หนูเหลือหน่อยแล้วครับ จับเหลือไอ้กดครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับ ครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆครับ ไม่เข้มฮะ โอ้ยดูนั่น พากันมากัดหนูในกับโอ้ยตาย อืม นี่ครับ อืม ตัวใหญ่ครับ โดนกัดไม่ตายแล้วหมามาซ้ำครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ หมาซ้ำสงสัย เละหมดแล้วครับ ยังไม่ตายดีสมครับ หมากัดติมืด หลงกัดไอ้หลงไอ้เข็มกัด ก็ชอบกัดกากัดนี่นะครับ ไม่ฟ้าวแล้วนะครับ ไม่ฟ้าวแล้วครับได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ หมาซ้ำครับ เป็นยังไงไม่ตายหมาซ้ำ ตัวใหญ่อยู่ครับ จะโดนหมากัดนะครับ <coughs> ติดไม่ตายหมาขนาด หมาซ้ำ เขาชอบซ้ำครับ ชอบซ้ำหนู ติด ลงไปกัดมันทำไม มันไม่ตายนี่หรือว่ายังไง อันนี้ล่ะ อันนี้ก็หนูหน่อย หนูหน่อยครับ หนูทองขาวหน่อย หน่อย ได้หนึ่งตัวก็เอา เดี๋ยวไปเก็บต่อครับยังเหลืออยู่ครับ คันนี้รถ อืม มันเหรอวะครับตัวหนูเลยนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับได้แล้วครับ หนูครับติดครับนี่ นี่ครับ หนูน้อยใส่ ใส่นี่ ขามันลกนะครับ หนูน้อยครับ ไม่น้อยเท่าไรแล้วครับ ก็ใช้ได้ เก็บครับ สองตัวนะครับ ดูนี่ครับ คันนี้เป็นไง ไม่มี ได้สองตัวไอ้คันนี้ ไหนครับ ไม่ครับหายแล้ว ไม่สายกลับ โอ้ยหนูน้อยอีกแล้ว หนูน้อย ติดขามา เอาเอาไป ไปแล้วครับ หนูน้อย ครับดูคันสุดท้ายครับ มีตัวไหม โอ้ยหนูอะไรนะ หนูน้อย หนูน้อย หนูต้องขาวหน่อยนะครับ ต้องขาวหน่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับครับตะวันขึ้นแล้วครับ สองตัวครับ พอได้เล็มอยู่ครับ เก็บกลับแล้วครับเดี๋ยวหาดักกวนใหม่ครับ ครับขอบคุณมากครับทุกกำลังแรงใจครับที่มอบให้เกษตรข้างบ้าน channel ตะน้วยนะครับ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หลงเปียกไม่เลยหลงข่างเนาะ เสื้อเข้มไปไหนล่ะ ไปกลับบ้าน